ไงฮะนี่ไงฮะอันนี้เป็นเคล็ดลับผมให้คุณยาย
เกิดมาก็ต้อง ลาเราก็อยากให้
เราก็แบบใช้ชีวิตให้มีความสุขที่สุดเนาะ
เออ
เป็นไง
มันต้องไปทุกคนแหละอย่าไป
อ่าอ่า
มันจะไปเหนี่ยวรั้งอะไรไม่ได้เยอะหรอก
อ่าอ่าพูดเก่งเหมือนกันแล้วเราเนี่ย
<laughs>
เอาเอาดีดีดีไม่ยายคืออย่างเงี้ยเขาจะได้แบบไปเผื่อคนดูแล้วเขามีคุณยายที่บ้านเขาจะได้เอาเคล็ดลับดีๆ
อืม
ไปสอนเขาถามว่าคุณยายนอนคืนหนึ่งกี่ชั่วโมง
อ๋อ
ยายนอนคืนหนึ่งกี่ชั่วโมงนะยายนอนนะ
เรานอนไม่ค่อยหลับนะแต่ว่า
เวลาอายุเยอะขึ้นมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ
ใช่นอนลำบาก
มันก็จะนอนหลับยากนิดนึงแต่ว่าช่วงที่บอกว่าให้ฝึกสมาธิก็หลับง่ายขึ้นหน่อย
อืม อืม
แต่
ต้องฝึกอ่ะ
ต้องฝึกถูกไหม
อืม
ถูกไหมแบบที่บอกไงว่าต้องฝึก
มันก็ได้มากได้น้อยต้องทำ
แต่ต้องค่อยๆทำ
อืม
ถูกไหม
ทำวันละนิดละหน่อยมันให้ใจเราคุ้นเคย
ใช่ไหม
แล้วมันจะสงบไปหน่อยดีกว่าเราไปคิดฟุ้งซ่าน
อ่า อ่า
เพราะว่าคนแก่ส่วนมาก
คิดมาก
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่ แต่ถ้านั่งสมาธิแล้วนะมันก็จะดีขึ้น คือว่าเหมือนอย่างคนเราอ่ะมันก็
อืม
เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเราคิดแค่นี้เราต้องรู้ว่าเดี๋ยวเราก็ต้อง
อืมอืมโอ้โห
จากไป
นี่ถึงขั้นนี้เลยเนี่ย ให้ฝึกนั่งแป๊บเดียว ผมให้คุณยายแบบฝึกทำสมาธิ
อืม
ก็ลองดูถูกปะเพราะว่าอย่างแรกๆเธอก็ไม่ได้ทำถูกไหมเคยทำแต่เราไม่รู้ว่าหลักมันทำยังไง
ใช่ อืม อืม
ทำวันละนิดวันละหน่อย
ไม่ต้องทำมาก
ถูกไหมถ้าเกิดว่าเริ่มต้นแล้วเราพูดว่าโอ้ย
คือ อืม
ยากแสดงว่าอันนั้นเราไปตั้งเป้าหมายกับมัน
เออ
ว่าจะให้มันได้เร็ววันแบบนั้นมันก็ยากแต่ถ้าเราค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยไปทุกวัน
อืม อืม
มันก็แบบมันก็ดีกับเราแล้วมันก็ทำให้เรามีความพยายาม
อืม อืม
ทำให้ใจเราสบายด้วยถูกปะ
อืม
อันนี้ก็ ลองดูนะครับ
อืม
ฟัง พระก่อนนอนบ้างเนาะ
อืม
4 ทุ่ม ยายผมยังดูหนังอยู่เลยนะกลางคืนอะ
อืม
บางวันดูหนังเธอถ้าเธอดูซีรีส์เธอนอนกี่โมง
ก็ประมาณ สี่ทุ่มครึ่ง สี่ทุ่ม อะไรพวกเนี้ยแหละแต่เราก็
สี่ทุ่ม
ต้องสวดมนต์ก่อน
สี่ทุ่ม อ่าสวดมนต์ก่อน
สวดมนต์ก่อนที่จะออกไปดูหนังดูอะไรเงี้ย
อ้าวเหรอทำไมอะทำไมทำอย่างนั้นนะ
อืม ก็เผื่อว่า เวลาเราเข้ามาเราก็จะได้ ง่วงก็จะได้นอนเลยอย่าไม่มัว ช้าเดี๋ยวมันก็ทำให้เราไม่หลับ
อ๋อแต่ก็คือพูดง่ายๆว่ายังไงเราก็ต้องสวดมนต์ให้ได้ก่อนนอน
เรา ต้องสวดมนต์ก่อน
ใช่ไหม
อืม
แล้วก็ค่อยออกไปดูหนังเพราะว่าถ้าเกิดมันง่วงกลับมาจะได้นอนเลย
อ่ามัน อืม มันทำให้ใจเราสบาย
อ่าแล้วตอนสวดมนต์น่ะมันรู้สึกยังไง ตอนสวดมนต์นึกถึงอะไร
อ้าว เราก็นึกถึง ตัวเราไว้
อ่า
คือว่า เราทำไมถึงเป็นแบบนี้
อ่ะ เพราะอะไรเพราะแบบ
แก่แล้วทำไมถึงเป็นอย่างนี้
ตามอายุ ของเรา
เราก็ต้องนึกให้ได้ว่า
อืมเพราะอะไร
อายุมากแล้ว
อืมต้องคือพูดง่ายๆว่าต้องยอมรับความจริงให้ได้เท่านั้นเอง
เออ อืม
ถูกไหม
อืม
พอเราสวดมนต์เราก็รู้สึกสบายใจ
รู้สึกสบายใจมันก็
เหมือนได้ทบทวนตัวเองรู้สึกสบายใจแล้วค่อยออกไปดูหนัง ถูกปะ
ดูเพื่อมันฆ่าเวลา
เหรอเพราะว่า
เนอะถ้าเราเข้านอนแต่หัวค่ำมันก็ไม่หลับ
อ๋อ อืม
ก็ดูค่าเวลาไปเราก็ได้รู้ว่าโลกเขาไปถึงไหนกันแล้ว
อืมอืม
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
แล้วเรากับเด็กสมัยใหม่ก็ไม่เหมือนกัน
อืม เนี่ยเราคนละเจนไงมันคนละเจนถูกไหม
อื มอืม
เราสมัยใหม่ก็จะมีแบบจะได้ดูเยอะนิดนึง
อืม
ถูกไหมแต่เราก็มาดูบ้าง
ไม่ ใช่ เด็กเดี๋ยวนี้เขา ไม่เหมือนสมัยก่อนไง
อ่า
เวลาเราพูดอะไรเขาต้องเถียงต้องค้าน
อ่าเขา มีเขาเรียกว่าเขามีแบบมีความคิดเป็นของตัวเองมากขึ้นนะ
เออ เออ เออ
ถูกไหมโลกสมัยนี้มันแบบมีโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย
อืม เออแต่ว่าคนแก่ก็จะรับไม่ค่อยได้
อ่าใช่ไหมแต่คราวนี้เราจะต้องทำไงเราต้องเปิดใจค่อยๆรับฟัง
ก็ เออต้องรับฟังเขาไม่ใช่ด่าลูกเดียว
อ่าถูกไหมมันจะได้ถ้าเรารับฟังเขาเขาจะได้มาคุยกับเราให้รู้เรื่องด้วยเขาจะได้รู้ว่าเราฟัง
อืม เออ เออ ให้รู้เรื่องอืมอืม
ถูกไหม อ่า
ก็อย่างนี้แหละ
อย่างนี้แหละเนาะโอเคอ่ะ bye bye หน่อยยิ้มหน่อย
จ้า
จ้านี่คนชื่นชอบกันเยอะเลยเห็นไหมเขาบอกว่า
ดี
ฟังคุณยายแล้วเพลินดีคุณยายพูดดีคราวเนี้ย เธอก็ได้สร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นเนี่ยว่าแบบคนที่เขาอยู่กับคุณยายที่บ้านเขาจะได้ไป บอกแล้วเขาจะได้ไปดูเวลาคุณยายที่บ้านเขาจะหั่นมะนาวหรือเขาจะนอนแล้วก็จะให้เขาฟังธรรมะเขาจะได้ความรู้จากเธอ
อืม อืม
ขอบคุณครับคือเมื่อวาน พาคุณยายไปโรงพยาบาลมาผมเลยไม่ได้ Live วันนี้ก็เลยแบบ พาคุณยายมานั่งคุยเมื่อกี้เพิ่งให้กินข้าวไป happy โอเค ทุกคน bye bye แฟนแมนยู bye bye อีกทีไปละ
จ้า
จ้ะ bye bye จ้ะ